สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่น่ารักทุกคนเลยจ้า ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้า ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็รวยๆจ้า วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งข้าว มาดูข้าว ข้าวตอนนี้ได้18วันเนาะ ได้18วัน เอาน้ำใส่ละจ้า เอาน้ำใส่ข้าว น้ำใส่ข้าวจะมาหว่านปุ๋ยจวดจวด บรรยากาศช่วงนี้ประมาณ4โมง 4โมงแลงเนาะ 16 นาฬิกา ตอนนี้พาพี่น้องมาชมทุ่ง เบิ่งข้าว ข้างนี้เพิ่งปั่น ชมบรรยากาศที่ท้องไร่ท้องนาไปจ้าพี่น้องจ้า เอาข้างนี้เอาใส่จนน้ำท่วมแป๊บแป๊บ <laughs> เห็นแต่ใบวี ใส่ไว้หลายๆ หญ้าจังบ่เกิด โอ้ ปีนี้ข้าวห่างเนาะ ข้าวต้นห่างเลย นกมากินจ้า นี่หว่านถี่อยู่ แต่ว่ามีนกมีหนู มันก็เลยเป็นห่างๆ นี่ มาดูผลงานว่าจะได้เท่าไหร่ ปีกายนี้ 8 ไร่ก็ได้ประมาณ 10 ตันกว่าเนาะ ได้ 10 ตัน 10 ตัน 6 ได้ 10 ตัน 6 แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ ย่างไวไปหรือเปล่า นา 8 ไร่เหมือนเดิม ว่าจะได้ไร่ละตันไหม ปีกายได้ละตันกว่าเด้อจ้า 8 ไร่ได้ 10 ตัน 10 ตัน 6 ประมาณนี้แหละ ได้เงิน 80,000 พุ้นเด้ ปีกายนี่ นา 8 ไร่ เงิน 80,000 กว่า ข้าวรู้สึกว่ามันห่างๆ ดูชมบรรยากาศไปจ้าทุกคน บรรยากาศที่ทุ่งนาทุ่งไร่ ชีวิตชาวนา ก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่แบบนี้แหละ อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนา ชาวนาจะให้ไปทำอะไรล่ะคะ <laughs> ว้าย รำพึงรำพันอยู่กับพี่น้องนี่แหละ ยังบ่ทันหว่านปุ๋ยจ้า พรุ่งนี้จะเอาปุ๋ยมาหว่าน พรุ่งนี้จะหว่านปุ๋ยแล้ว โอ้ แถวนี้ก็เขียวดีอยู่เด้นี่ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ เดี๋ยวจะถ่ายทุ่งนาให้ดูอีก ให้ข้าวมันงามกว่านี้ก่อน อันนี้ โอ้ย ใส่น้ำจนบ่เหลียวเห็นข้าวเลยเนาะ <laughs> คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า